สวัสดีครับพบกับผมเติ้ล Sanpech Channel นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวขั้นตอนการสร้างบ้านใน Ep สอง นะครับซึ่งใน Ep สอง นี้นะครับผมก็จะมารีวิวขั้นตอนในการทำคานคอดิน ขั้นตอนในการเทพื้น แล้วก็เทเสานะครับ ก็ทั้ง สาม อย่างนี้นะครับ สาม ขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะมารีวิวใน Ep สอง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลย สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sanpech Channel ด้วยนะครับ แล้วไปชมกันเลย
ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้างานในการสร้างบ้านนะครับ วันนี้ก็จะ มาดูนะครับงานการ ผูกเหล็กคานนะครับ แล้วก็งานเข้าแบบคานคอดินนะครับ ซึ่งก็สังเกตเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าช่างก็ได้ทำการเทดินแล้วครับ แล้วก็ได้ผูกเหล็กคานคอดินนะครับ แล้วก็ได้เข้าแบบเป็นบางส่วนแล้วนะครับ เราก็ต้องมาตรวจเช็คดูนะครับว่าช่างได้ ผูกเหล็กคานตรงตามแบบที่วิศวกรได้กำหนดไว้ให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในคานแต่ละส่วนก็จะมีหลายแบบนะครับ ทั้งคานตลอดแนว คานยื่นนะครับ ก็ต้องมาตรวจดูนะครับ ถ้าสงสัยก็ต้องไปสอบถามช่างนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าช่างได้ทำการ เข้าแบบ คานคอดินเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้มีการ ตีแบบยึดแบบค้ำยันนะครับ แบบรัด รัดปากแบบนะครับ ตีไม้รัดปากแบบ ตีไม้ค้ำยันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ลักษณะงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ต่อไปก็รอนะครับที่จะ เทปูนคานคอดินได้เลยนะครับ ก็ลักษณะงานโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ตามที่เห็นนะครับ ก็เรียบร้อยดีครับ ประมาณนี้เลย ครับผม ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ วันถัดมานะครับ ก็ได้เท ปูนคานคอดินนะครับ เทคอนกรีตคานคอดิน แต่ว่าประสบกับปัญหาฝนตกนะครับ หลังจากการเทปูนคานแล้วนะครับ ไม่ นานนะครับ ฝนก็ตกลงมานะครับทำให้เกิดปัญหา คานทรุดนะครับ เนื่องจากว่าหลุม footing ที่เพิ่งกลบดินไปนะครับ เกิดการทรุดตัวลงไปนะครับ แล้วทำให้ตัวคานที่เพิ่งเทก็ทรุดลงไปตามหลุมนะครับ ก็ทำให้เกิดเป็นช่องโหว่ตรงนี้นะครับ ก็ต้อง แจ้งทาง ช่าง แจ้งทางผู้รับเหมานะครับ ให้เข้ามาแก้ไขงานนะครับผม ครับเนื่องจากทำบ้านในหน้าฝนนะครับ ก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องประสบปัญหา กับฝนที่ตกลงมาได้ตลอดทุกเวลานะครับ ครับนี่ก็ ทรุดนะครับทรุดตามจุดบริเวณที่เป็นหลุม footing นะครับทรุด เกือบทุกต้นนะครับ ทุกต้นเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งเราเพิ่งกลบหลุม footing ไปนะครับ กลบหลุม footing กลบหลุมตอหม้อไปก็เลยทำให้เกิดปัญหา ปูนทรุดลงไปตามหลุม footing นะครับ ส่วนในจุดที่ ปูนเซ็ตตัวแล้วนะครับ ในจุดที่ปูนมันแข็งตัวแล้วนะครับ ก่อนที่ฝนจะตกลงมานะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ ได้สัมผัสดูพื้นผิวของคอนกรีตนะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ นอกจากนั้นทีมช่างก็ได้มีการเสียบเหล็กไว้ยึดกับไวเมดด้วย ครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูขั้นตอนต่อไปก็คือทีมช่างก็ได้ถอดแบบออกมานะครับ ถอดแบบออกมาก็มาดูสภาพความเรียบร้อยของคานนะครับ ว่าในแต่ละจุดเป็นอย่างไร แล้วก็ สำหรับจุดไหนที่มีรอยแหว่งรอยโหว่อย่างนี้นะครับ ก็ต้องมีการซ่อมคานนะครับ มีการปะคานนะครับ เพื่อที่จะให้ปูนเต็มนะครับ ไม่ให้เกิดช่องว่างช่องโหว่ขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้ เหล็กคานนะครับ สัมผัสกับอากาศนะครับ จะได้ไม่เกิดเป็นสนิมนะครับ ในส่วนที่เกิดเป็นหลุมช่องโหว่ตอนนั้นก็ทีมช่างก็ได้แยกออกนะครับ แล้วก็เทปูนกลับเข้าไปใหม่นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าทีมช่างได้เทปูนใหม่นะครับ ในช่วง นี้นะครับ ก็ เรียบร้อยดีนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนอื่นๆก็ จะเห็นว่า อ่าก็มีการนะมีการปะนะครับ มีการ แต้มปูนอัดปูนเข้าไปใน จุดที่มันเป็นช่องว่างนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ คานมีช่องโหว่แล้วก็เหล็กคานสัมผัสกับ อากาศแล้วจะทำให้เกิดสนิมนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า ตรงจุดไหนที่เป็นเสานะครับ ก็จะมีการยุบตัวของ ของดินใต้ท้องคานลงไปนะครับ ก็จะเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะยุบเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า มันเพิ่งกบดินนะครับ แล้วก็มีฝนตกลงมานะครับ ก็จะเห็นยุบ เยอะอย่างนี้เลยนะครับ ก็โดยภาพรวม ประมาณนี้ครับ ครับหลังจากเทคานคอดินเสร็จแล้วนะครับ ในวันนี้ทีมช่างก็ได้มีการขุดดินเข้าไป เพื่อที่จะเท พื้นนะครับ เตรียมเทพื้นนะครับ มีการขุดดินเข้าไปใน ตัว พื้นที่ภายในของคานนะครับ เพื่อที่จะเทพื้นนะครับ ก็จะหลังจากนั้นนะครับ ทีมช่างก็ได้มีการ วาง ท่อนะครับ วางท่อระบายน้ำวางท่อน้ำดีนะครับ ในส่วนต่างๆของไม่ว่าจะเป็นซิงค์นะครับ จุดนี้จะเป็นซิงค์ไม่ว่าจะเป็น <coughs> ซิงค์ห้องครัวนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ห้องน้ำเล็กนะครับ เป็นจุดของห้องน้ำเล็กนะครับ ก็มีท่อระบายน้ำนะครับ แล้วก็ฝักบัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดของ ชักโครก ท่อน้ำดี ตรงนู้นก็จะเป็นส่วนของอ่างล้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำใหญ่นะครับ ก็จะมีท่อระบาย ท่ออ่างล้างหน้านะครับ น้ำท่อน้ำดี ชักโครก แล้วก็น้ำดี แล้วก็มีท่อระบายน้ำนะครับ ส่วนนี้จะเป็นฝักบัวกับท่อระบายน้ำนะครับผม ครับ โดยรวมหน้างานก็ประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ทีมช่างก็ได้มาขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมเพื่อที่จะวางระบบบำบัดน้ำเสียนะครับผม ครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีการ เมื่อดินเข้าแล้วนะครับ ก็จะมีการปรับเกลี่ยหน้าดินนะครับ แล้วก็มีการบดอัดนะครับ เพื่อที่จะให้ดินมันยุบตัวแน่นตัวดีก็มีการบ่มน้ำนะครับ มีการใช้น้ำในการช่วยให้ดินยุบตัวเร็วขึ้นนะครับ ก็ หน้างานก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะเตรียมในการผูกเหล็กนะครับ ผูกเหล็กต่อไปนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นงานในส่วนของอ่ามาดูการผูกเหล็กของส่วนของห้องน้ำนะครับ ส่วนของระเบียงยื่นนะครับ ก็จะดูนะครับประมาณนี้เลยในงานส่วนการผูกเหล็ก ห้องน้ำ อันนี้ส่วนการผูกเหล็กของส่วนระเบียงนะครับ ส่วนที่ยื่นออกจากตัวบ้านนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับ ส่วนระเบียง ครับ ก็จะเห็นก็งานเรียบร้อยดีครับ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง นะครับผม ครับ อันนี้ หน้างานโดยรวมครับ ครับนี้ทีมช่างก็ได้วางแผ่นพลาสติก แล้วก็มีการปูไวเมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ด้วย ที่หน้างานนะครับมีฝนตกลงมาบ่อยนะครับรถปูนไม่กล้าที่จะเข้าไปถึงหน้าไซต์งานนะครับ ก็จำเป็นที่ต้องมีการจ้างรถเครนนะครับ มาใช้ในการยกปูนเข้าไปเทในไซต์งานจริงนะครับทำให้ ก็มีปัญหาอุปสรรคเล็กน้อยนะครับ ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทางผู้รับเหมาก็ได้ดำเนินการ จัดเตรียมไว้ให้นะครับ เพราะว่า ต้องรีบนะครับในการเทพื้นเทเสานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เหล็กนะครับขึ้นสนิมนะครับ จะต้องเทให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับผม ก่อนที่ฝนจะตกชุกครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ รูปภาพบรรยากาศในการ เทพื้นบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศหน้างานเทพื้นครับ ครับสำหรับนี่ก็เป็นมาดูงานนะครับในส่วนของช่างได้ทำการเข้าแบบเสาแล้วก็เทเสานะครับ ก็ช่างขณะนี้ก็ได้ เร่งมือนะครับ เพราะ ช่วงเย็นแล้วนะครับของวันนั้นที่ได้ไปตรวจดูนะครับ นี่ก็ กำลัง เทเสากันอยู่นะกำลังเช็คดิ่งครับทีมช่างเช็คดิ่ง อ่าตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการเทเสาแล้วนะครับ ก็ได้มีการเช็คดิ่งสองฝั่งที่มีการจุดยึด นะครับ ไม้แบบนะครับ ก็ได้เช็คดิ่งเสร็จก็ทำการเทเสา ตามภาพนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอวันนี้นะครับก็เป็นวันมาตรวจรับงานนะครับ ในส่วนของงานคานคอดิน งานพื้นแล้วก็งานเสานะครับ ก็จะเห็นว่า ทีมช่างทีมผู้รับเหมาก็ได้ดำเนินการเท ครบทั้งสามส่วนแล้วนะครับ ทั้งสามอย่างแล้วนะครับ ก็ในส่วนของเสานะครับ ช่างก็ได้ทำการบ่มเสาโดยการใช้พลาสติกในการ พันเอาไว้พันต้นเสาเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ ปูนมัน น้ำระเหยออกจากปูนเร็วเกินไปนะครับ เป็นการบ่มคอนกรีตนั่นเองนะครับผม ครับสำหรับในส่วนของ อี พี สอง ก็ได้จบแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อี พี สาม นะครับ ในส่วนของงานโครงหลังคาแล้วก็มุงหลังคานะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่อง Sanpech Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ